นิทรรศการการพัฒนาชุมชน รวมถึงสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดระนอง และก็ได้มีโอกาสชิมอาหารพื้นถิ่นอย่างก๊กซิมบี้ด้วยนะครับ ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่อย่างเป็นทางการที่ศาลากลางจังหวัดระนองนะครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและนายชาดาไทเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้เยี่ยมชมนิทรรศการการพัฒนาชุมชนในพื้นที่จังหวัดระนองอย่างในภาพตอนนี้นะครับซึ่งแต่ละชุมชนเขาก็ได้นำผลการพัฒนาชุมชนมาจัดแสดงอย่างเช่นโครงการเกษตรมูลค่าสูงสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนโครงการเกษตรกรต้องไม่แล้งด้วยการส่งเสริมโซล่าลดความแห้งแล้งสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรโดยตั้งเป้าหมายให้ทั่วประเทศนั้นมีไฟฟ้าใช้อย่างปลอดภัยและเท่าเทียมรวมถึงการส่งเสริมความสำคัญของป่าชายเลนจังหวัดระนองและชุมชนคุณธรรมวัดบ้านหงาวตามโครงการเที่ยวชุมชนยนต์วิถีและชุมชนปลอดภัยจากยาเสพติดครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับยังได้เยี่ยมชมบูธสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีชื่อเสียงของจังหวัดระนอง เช่นเมล็ดกาแฟกะปินะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์สบู่มังคุดและชิมอาหารพื้นถิ่นอย่างก๊กซิมบี้กาแฟระนองมังคุดแช่อิ่มอบแห้งผลิตภัณฑ์แปรรูปของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจังหวัดระนองพร้อมด้วยพูดคุยกับผู้ประกอบการและตัวแทนชุมชนอย่างเป็นกันเองรวมถึงได้ทดลองการชงกาแฟและชิมกาแฟด้วยตนเองด้วยนะครับพร้อมระบุว่ารัฐบาลเนี่ยจะพยายามหาตลาดส่งออกให้กับผู้ประกอบการเพราะสินค้าชุมชนเป็นสินค้าที่มีคุณภาพและต่างชาติก็ต่างให้ความสนใจอีกด้วยครับ
ครับผมระนองมีอาหารทะเลอาจจะคล้ายๆภาคใต้จังหวัดอื่นนะครับแต่ว่าก็ยังมีนี่แหละ
ครับ
ทั้งกาอยู่นะครับ
ครับ
กาแฟกะปิแล้วก็มีมังคุด GI ด้วยนะครับ
ครับ